สุขสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน สำหรับในคลิปนี้ แกะดำคัมภีร์ชีวิตจะพูดถึงเรื่องของยุคสมัย ยุคสมัยเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ เราจะต้องทำความรู้จัก เพราะว่าถ้าหากเราไม่ทำความรู้จัก ว่ายุคแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ย มันจะมีพฤติกรรม อุปนิสัยใจคอของผู้คนเนี่ยในแต่ละยุคนี่ไม่เหมือนกัน ค่านิยม หรืออื่นๆใด ก็จะเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย ดังนั้นแกดำก็ไม่ได้มาพูดในฐานะนักวิเคราะห์ยุคสมัยนะ แต่มาพูดในฐานะ ผู้อยู่ในยุคสมัย นั้นๆถ้าใช้คำว่าผู้อยู่ในยุคสมัยนั้นๆแปลว่าอยู่มาหลายยุคสิ ก็มั้ง เพราะว่าแกดำคัมภีร์ชีวิตปัจจุบันนี้อายุ52ปี52ปี อยู่ในสังคมที่มีค่านิยม หลากหลาย อยู่ในสภาพแวดล้อม ที่มี อุปนิสัยใจคอของผู้คน แตกต่างกัน มันก็ยากอยู่ที่จะบอกว่าตรงนู้นกับตรงนี้ อะไรดีกว่าเพราะมันจะมีไอ้ที่ดีกว่าไอ้ที่ด้อยกว่าอยู่ในตัวของมันเอง ดังนั้นคำว่ายุคสมัยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ทุกๆคนเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่ศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจและปรับตัวให้ได้ โดยเฉพาะคำว่ายุคศิวิไล คำนี้นี่ มันไม่มีความหมายตายตัว คือว่ามันไม่ได้บอกว่าแปลว่าอย่างนี้เลย มันอยู่ที่ว่า คำว่ายุคศิวิไลเนี่ยมันจะครอบคลุมหรือจะ ไปถึง เรื่องอะไรบ้าง จะกล่าวถึงเรื่องอะไรบ้าง สำหรับแกดำคัมภีร์ชีวิตอ่ะถ้าใช้คำว่ายุคศิวิไลเมื่อไหร่เนี่ยแกดำนึกถึงเรื่องเดียวเลย คือเรื่องปัจจัยเครื่องอาศัย ของการดำเนินชีวิต ปัจจัยเครื่องอาศัยปัจจัยกับเครื่องอาศัยเนี่ย มันก็เป็นความหมายเดียวกันก็คือเครื่องที่เราต้องอาศัยสิ่งที่เราต้องอาศัย พื้นๆมันก็จะมีอยู่4อย่างก็คือ อาหารการกิน ที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่มห่ม และก็ยารักษาโรค อันนี้คือพื้นฐานในการดำเนินชีวิต ของมนุษย์นะ แต่แล้ว สิ่งเหล่านี้ มันจะมีได้ต่อเมื่อถ้าคุณมี เครื่อง แลกเปลี่ยน สิ่งแลกเปลี่ยน เราเรียกว่าเงินนั่นแหละ เงินหรือทอง อันนี้เป็นของที่จะเอามาแลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนอาหาร แลกเปลี่ยนเครื่องนุ่งห่ม แลกเปลี่ยนยารักษาโรค ยารักษาโรคนะ แลกเปลี่ยน ที่อยู่อาศัย หากไม่มีเงินหรือทองเนี่ย มันก็จะทำให้เราไม่มีปัจจัยสี่นั้นด้วย เรามาดูกันว่า จิตใจหรือใจคอของคนแต่ละยุคแต่ละยุคเนี่ย มันก็เปลี่ยนไปนะ ถ้าใครที่อายุใกล้เคียงกันหรืออยู่ในอายุใกล้ๆกับแกะดำคัมภีร์ชีวิตจะเห็นว่าในสมัยก่อนเนี่ยถ้าคุณไม่มีข้าวคุณก็สามารถไปขอข้าวได้นะ หรือหาอะไรสักอย่างหนึ่งที่มีมูลค่าทางน้ำใจนะ เท่านั้นเอง ไม่ได้เกี่ยวกับมูลค่าทางทรัพย์สินนะทางน้ำใจ นะไม่ได้ตีมูลค่าแบบว่าราคาเท่าไหร่แต่เป็น เอาแลกเปลี่ยนกันนะ แบบด้วยน้ำใสใจจริง ก็สามารถทำการแลกเปลี่ยนได้เลย เช่น เราเอาเกลือเนี่ยไปแลกข้าว นะ แล้วเอาปลาไปแลกข้าว หรือบางคนก็ไปร้องไปลำก็แลกข้าว นะเป็นที่มาของหมอลำขอข้าวอย่างเงี้ยนะ อะไรต่อมีอะไรมันแลกกันได้หมดเป็นน้ำใจเป็นน้ำใสใจจริงที่แบ่งปันกัน โดยที่ว่า ก็ไม่รู้จักกันนะแต่ว่ามันเป็น วัฒนธรรมมันเป็นสิ่ง